มีลูกเล่น
อย่าพิงเยอะลูกเดี๋ยวหงายหลัง
ใครก็ได้เปิดไมค์ให้กูหน่อย
ไปเดินหน้าไหนไปไหนไปเลย ให้ดาวิกาเปิดไมค์ให้เลย
ดาวิกาเปิดไมค์
เดี๋ยวพี่เปิดเอง
เปิดแล้วเปิดไหนวะเออเปิดตรงไหน
ทิชชู่ให้น้องให้น้อง
แล้วเธออมลูก
แป๊บหนึ่งเด้อ
มาแล้วค่ะ
ดาราสาวใช่ไหมคะ ดังระดับ
คิดถึงพี่ๆจังเลย ว้าวหนูไม่มีอีเวนต์เลย ไม่ได้เจอใครเลย ค่ะ
พี่ พี่ใหม่ค่ะวันนี้
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่หนูว่านี่ก็นักข่าวทั้งวงการเลยค่ะ โอ้โห ถ้าระเบิดเนาะ หายเลยนะเนี่ย
อย่าพูดนะคะ
ไม่พูดดีกว่า
เดี๋ยวมีละคร
ไม่เพราะว่านี่ตัว top หมดเลยนะคะเนี่ย สวัสดีพี่ๆค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เราแบบใส่ชุดใส่อะไรมา
ก็ปึ้งอยู่นะแม่
ดีใจได้เจอพี่ๆไงหนูไม่ค่อยได้ออกอีเวนต์ได้เจอใคร
แม่ละสิช่วงนี้ไปแต่เมืองคาน
ไปเจอแต่สื่อต่างประเทศ
ยา no no
ฟังไม่ฟังฟังไม่ออกแล้วเนี่ย
เอาเมืองคานเลยค่ะหนังเราชนะเมืองคานมาเลย
หนังไทยเราชนะค่ะทุกคน จาก 2,000 เรื่องค่ะ แล้วก็เป็นเหมือนเป็นเรื่องแรกที่ได้รับรางวัลนี้ด้วยค่ะ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแทนผู้สร้างแล้วก็ หนังเรื่องผีใช้ได้ค่ะ A Useful Ghost ด้วยนะคะ หนังเรื่องนี้ขอทุนสร้างและอยู่ใน process การทำงาน 7 ปีอะค่ะ แล้วจนมีวันนี้ได้ก็ภูมิใจค่ะ แล้วใหม่ก็เชื่อว่าสิ่งนี้มันจะเป็นเหมือนสิ่งเริ่มต้นเป็น foundation เริ่มต้นนะคะ แล้วก็หวังว่าจะมีน้องๆ หรือแบบผู้กำกับหรือว่าคนสร้างหนังเอาหนังไปฉายแล้วก็หนังไปแข่งกันเยอะๆนะคะ อยากให้คนไทยไปเยอะๆมากๆเลย
แต่ใหม่รับบทเป็นเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยเหรอ
ใช่แม่หนูใหม่รับบทเป็น ในเรื่องอะค่ะ ก็คือเป็นใหม่รับบทเป็นผี ไม่ผีก็ตายเล่นอย่างเงี้ยใช่ค่ะใช่ค่ะมีสองอย่างคือใหม่รับบทเป็นผีที่ไปสิงในเครื่องดูดฝุ่นค่ะ แล้วก็ได้กลับมาช่วยเหลือสามี เพราะว่าสามีก็อยู่ในยุคที่มีฝุ่นในอากาศเยอะอะค่ะ ก็เรื่องราวเป็นประมาณนั้น เรื่องนี้ก็จะ เหมือนพี่อุ้ยได้ขอบคุณผีในประเทศไทย แล้วก็ผีทั้งหมดและผีที่ใช้ได้แล้วก็ทั้งผีที่ใช้ไม่ได้ด้วยนะคะ ว่าแบบขอบคุณจริงๆที่เป็น inspiration ให้กับเรื่องนี้
ได้ฉายที่นั่น
ใช่ค่ะ World Premiere ที่คานวันแรก ครั้งแรกเลยค่ะที่ใหม่ไปชม
ที่เราได้นั่งชมแล้วตอนนั้นความรู้สึกณเวลานี้ได้ชม
ใช่ คือทุกคนเวลาเราดูหนังเมืองนอกที่ไปฉายในนิทรรศการนะคะ เขาจะมีพอหนังจบเขาจะยืนตบมือใช่ไหมคะ แล้วใหม่ก็จะแบบไม่รู้ว่ามันรู้สึกยังไงอ่ะ แล้วทีนี้ ของใหม่ก็คือพอจบปุ๊บใช่ไหมคะ ทุกคนก็ยืนปรบมือ7 นาทีอะค่ะ โอ้โห มือแตกเลยล้อเล่นค่ะยืน7 นาทีตีตบมืออย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่า
Standing ovation
Standing ovation Thank you พี่แจ็คกี้ Standing ovation ใหม่เราได้ 7 นาทีค่ะใหม่ร้องมาตั้งแต่นาทีที่ 3 แล้วค่ะเพราะมันไม่เคยรู้สึกว่า มันสิ่งที่เราทำมันมีคุณค่าขนาดนั้นนะคะ เหมือนเราก็ทำสายหนังก็ได้เงินพันล้านร้อยล้านหรืออะไรก็ว่าไป แต่อันนี้มันเหมือนเราได้ยอมรับจากนักวิจารณ์ที่เป็นคนที่อยู่ในวงการหนังอะค่ะแล้วหนูก็แบบโอ้เราก็ไม่คิดว่าเราจะมีวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนไทยจะได้ดูไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวไปอาจจะเดินสายรางวัลก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับมาไทย
ใหม่ก็ดังอินเตอร์แล้วนะเนี่ยโอ้
โอ้ทุกคนจะจำใหม่ได้เปล่าจำได้ไอ้เครื่องดูดฝุ่นหรือเปล่า
แต่ว่าพรมแดงชุดเรามันก็ปัง
ใช่ค่ะ
ชุดอะไรคะชุดเงาะ
กุชชี่ค่ะ
แต่มันเป็นพวงพวง
มันไม่ใช่เงาะแล้วมันก็ไม่ มันแล้วมันก็ไม่ใช่กระถิน แล้วมันไม่ใช่ไอ้ที่ประดับคริสต์มาสนะคะ ไม่ใช่ใช่ค่ะเป็นชุดกุชชี่เป็น one of a kind dress ค่ะ ที่แบบว่าเหมือนกุชชี่เขาจะตัดไว้ที่ไม่อยู่ในคอลเลกชันไหนเลยค่ะ ตัดไว้สำหรับเซเลบริตี้ที่ใส่ไปเดินพรมค่ะ
คอสแบบ made
เขาทำมาให้เราเลย
made เลยค่ะเป็น custom ให้ใหม่แล้วใหม่ก็เห็นชุดนั้นแล้วใหม่ก็แบบ ต้องเอาอันนี้แบบมันคือสีมันเด่นกับพรมมากคือแต่เป็นสีที่ชอบด้วยค่ะเป็นสีกุชชี่ค่ะ
คนก็ชื่นชมว่า 10 ปีที่เราคอยเราไปในฐานะนักแสดง
แบบจริงๆเลย
ไปเดินพรมแดงเพราะมีหนังอ่ะ
ใช่แบบดีใจมากคือมันเป็นสารเขาเรียกอะไรเป็นความคิดของใหม่อยู่แล้วค่ะทุกคนว่าคือมันเป็นปมเล็กๆของหนูเมื่อ 10 ปีก่อนที่ใหม่เคยโดนบูลลี่ว่าโอเคว่า you ไป you อยาก you ไปคาน you ไปขายไอติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นปมของใหม่ซึ่งที่จริงใหม่ใช้ชีวิตมาใหม่ก็ไม่ได้คิดหรอกค่ะว่าใหม่รู้สึกเจ็บกับสิ่งนั้นอยู่ แล้วพอวันที่ใหม่ได้ไปอะค่ะตอนที่ทุกคนยืนปรบมือให้กับหนังอะภาพมันก็เข้ามาแล้วมันเหมือนปลดล็อก และหลังจากนั้นมันเหมือนไม่มีอะไรทำใหม่ได้แล้วเพราะว่ามันเหมือนแบบมันปลดล็อกวันนั้นแล้วที่คนเคยดูถูกเราว่า เธออยากไปเดินสินะ เธอได้แค่ขายไอติมแหละ แล้วหลังจากนั้นก็มีการติดต่อใน 10 ปีที่ผ่านมาค่ะ มีทั้งเอาบัตรมาขายใหม่ หรือให้ใหม่ไปด้วยการจ้างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วใหม่ก็จะบอกว่า ใหม่จะไม่ไป ถ้าใหม่ไม่มีหนังไปใหม่เลยอยากจะบอกทุกคนเลยนะว่าถ้าเรามีความฝันน่ะ ต่อให้วันนั้นนะวันที่ 10 ปีที่แล้วใหม่ไม่คิดว่าใหม่จะไปได้ยังไงเหมือนกัน ไม่รู้ว่าใหม่จะทำหนังเรื่องอะไรไปอะค่ะ แต่ว่าถ้าเราฝันว่าเราเห็นภาพว่าเราอยู่ตรงโพเดียมตรงนั้นน่ะ10 ปีมันไม่สายอะค่ะความฝันใหม่ก็จะเป็นจริง 10 ปีทุกคนดังนั้นน้องๆ รุ่นใหม่อะค่ะ ฝันเลยลูกฝันให้เต็มที่พี่ว่าทำยังไงอะมันคือเราใช้ชีวิตเรามีความฝันไว้อะวันหนึ่งมันจะเป็นจริง อันนี้พี่เชื่อว่าพี่รอมา 10 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าเราก็ต่อสู้กับคำดราม่ากลายเป็นคำชื่นชม
ใช่เหมือนเอาแรงที่เขากดเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเป็นแรงผลักดัน คือเราไม่ได้ต่อสู้ในวิธีที่มันเป็นลบอะเราเอามาทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ใช่
วันนี้กลายเป็นคำชื่นชมแทนรู้สึก
รู้สึกดีใจค่ะ แล้วใหม่ก็หวังว่าแบบ จะมีโปรเจกต์ดีๆให้ใหม่อีก
ว่าแล้วก็ถามต่อเลยคุณยายวรนาถ
โอ้
โอ้ interest
เอาที่เราได้
เป็นการกลับมาร่วมงานกับพี่โต้งบรรจงค่ะ และพี่โต้งบรรจงเองก็เขียนบทแล้วก็กำกับ แล้วก็คนเขียนบทอีกคนนึงก็เก่งมากๆค่ะ คุณเต๋อเนอะคุณเต๋อ
ชมเขาเลยเหรอ
แต่เขียนให้ใหม่เป็น
คุณเต๋อ
แต่ให้คุณเป็นคุณยาย
เขียนให้แฟนเป็นผี
ไม่บอกพี่เต๋อไม่กลัวอย่างเดียวว่าถ้ามันดังขึ้นมาแล้วคนจะเจอใหม่ตามห้างแล้วเรียกว่าคุณยายคุณยาย
มีใหม่มีใหม่
ใหม่กลัวจังเลยอ่ะแต่ว่าก็ดีใจค่ะ ซึ่งใหม่ได้รู้ detail ของคุณยายวรนาถเวอร์ชันนี้แล้วค่ะ แล้วก็อย่างพี่ก้าวเองเราก็เข้าไปคุยใน process ของการแบบว่าพล็อตเขาจะทำในรูปแบบไหนขายประเทศไหนบ้างอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันน่ามัน
แล้วเราต้องคายตะขาบ
คายตะขาบยังไงอ่ะ
อ้าวเราต้องไอ้คายตะขาบเนี่ยเด็กรุ่นใหม่บางคนเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะ
เรายังไงนะ
ใช่ไหมคะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยจำคายตะขาบไม่ได้แต่ก็รู้แหละคายตะขาบอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาอีกรอบแล้วก็จะกลับมาแบบพูดไม่ได้
แต่เรากดดันไหมเพราะด้วยความบทที่มันเป็นบทชั้นครู
ไม่กดดันเลยค่ะเพราะหนูว่าโตมากับเวอร์ชั่นพี่นกสินใจพี่เกิดมาทันเวอร์ชั่นไหนกัน
ทันค่ะ
พี่ถ้าพี่นกสินใจแปลว่าเด็กมีแต่มีอีกเวอร์ชันหนึ่งอะไรเงี้ย
อยากเป็นพี่เปิ้ลชมัยพร
ว้าย แต่เคยดูอยู่
ค่ะก็ทุกเวอร์ชันเป็น iconic role เป็น legend หมดเลย แล้วก็หวังว่าเวอร์ชันนี้จะทำให้เด็กกลับมารู้จักการคายตะขาบอีกรอบ แล้วก็ใหม่มั่นใจว่าถ้าอยู่ในมือของพี่โต้งแล้วพี่โต้งจะต้องทำหนังที่ไม่เคยเหมือนภาคก่อนๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างเชื่อมือพี่โต้งมากๆนะเนาะพี่โต้งเก่งอยู่แล้วหนูไม่เครียดเลย
ได้ดูตอนไหนคะคุณยายวอ
ได้ดูตอนอ๋อของใหม่อ๋อปีหน้าค่ะปีหน้า
แต่ยังไม่ได้ถ่าย
ยังไม่ได้ถ่ายค่ะถ่ายโปสเตอร์ไปขายที่คานก่อนนะคะแต่มีคนซื้อแล้วนะคะ
เนี่ย
มีประเทศสนใจแล้วค่ะ
นั่นก็คือประเทศ
ไทยเราเล่น ไม่ประเทศอื่นเขาชอบหนังประเทศไทยส่งออกหนังเขาเรียกอะไรนะหนังผีเยอะมากค่ะคนก็เลยชอบแล้วก็คุณยายสวยขนาดนี้
แต่ชุดมันเลิศมากชุดคุณยายเลิศมาก
คุณยายวินเทจนิดนึงใครจะไปรู้คุณยายจะเซ็กซี่ได้เวอร์ชันเนี้ย
<laughs>